Yeah, it does, that's not a sheet.
โอเค
You put a sheet
โอเคกระดาษ
and then and at the table, say, yeah, at the table, a sheet, and you have a bowl like this,
Yeah.
and you leave a space so mum can see, and you can different things. So for asthma, you would put some eucalyptus drops in or thyme,
อืม
and then you want to sit down on the sheet with the child,
อืม อืม
and you put the sheet over
อืมอืม
and wrap here, right over here.
อืม
You don't need to put your head in.
อืม
If you have it like that, it steams, boiling water.
อืมอืมอืม yes
So be careful the child doesn't, yeah.
yes อ่าฮะ ก็บอกว่าจริงๆแล้วชีตของเขาเนี่ยมันเหมือนกับไอ้ผ้าผืนใหญ่ๆมันเป็นผ้าแบบหนาๆเลยเขาบอกว่าไอ้การเข้ากระโจม
Mm.
ไอ้การเข้ากระโจมแบบเนี้ยคือ <laughs> แทนที่เราอ่ะคือเขาบอกว่าให้ลูกมาเนี่ยมันร้อนใช่ไหมเดี๋ยวลูกจับเขาบอกให้เราอุ้มลูกมาเลยแล้วก็นั่งโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็ไอ้ชีตเนี่ยคลุมเนี่ยคลุมทั้งเราทั้งลูกเลยนะแล้วก็คลุมที่ขาด้วยคลุมทั้งหมดทั้งตัวค่ะแล้วเพื่อให้ตรงเนี้ยให้ลูกสูดดมเข้าไปแต่เขาบอกว่าเราสามารถใส่ได้คือน้ำมันยูคาลิปตัสแล้วก็ใบไทม์ที่เมื่อกี้บอกค่ะใส่ลงไปตรงนี้แล้วเอามาสูดดม
เยอะแค่ไหนคะ
How what is it how
The reason you use it, you want to make a tent, is because when you're having inhalation, you want the patient to be warm. And there's drafts. You might not notice the air conditioning or the doors opening,
อือฮึ
but when you're sick with inhalation, you feel every draft.
อืม
Yeah? And you want to make sure it's not drafty.
Draft คือ
Windy.
windy โอ เคเขาโอเคเขาบอกว่าที่เขาบอกว่าให้ปิดให้หมดนี่เมื่อกี้คุณแม่ถามเรื่องปริมาตรใช่ไหมแต่เขายังไม่ได้พูดปริมาตรนะเขาพูดถึงวิธีการกระบวนการมากกว่าว่าตอนที่เราให้ลูกมาสูดดมไอ้กลิ่นหอมระเหยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องระวังเช่นไม่มีการเปิดประตูเข้ามามีลมมาปะทะหรือเปิดแอร์อย่างเงี้ยเข้าออกแล้วไอ้ข้างล่างเนี่ยผ้าจะต้องปิดที่พื้นทั้งหมดเพราะไม่อย่างนั้นน่ะลมมันเข้ามาได้นะคะ
Yeah, feel the air movement. And if you just stand here and the steam, you can just imagine the steam coming in. When you breathe, that's enough, because if you put your head over there, you get too hot.
อ๋อ
So you just breathe it in, and I tell people 3 CD songs.
TCD song โอเค
3 songs, okay.
ฟังโอเคนะคะเขา
Yeah?
ก็บอกว่า
Around 10 minutes.
Yeah.
เขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือไม่ต้องมาเอาหน้าจุ่มอย่างนี้นะมันร้อนไปนั่งอยู่เฉยๆหายใจเข้าอย่างเดียวถามว่านานแค่ไหนก็ฟังเพลงซีดีไป3เพลงอ่ะก็ประมาณ10นาทีจบแล้วก็ออกไปได้
It's best not to have any CD music.
โอเค แต่เขา
But children won't. So if you put their favourite,
Or maybe we can sing a song.
they lie down. Yeah, very low. And then you tell them they've got to sit here for three songs, and then they will.
Okay.
Otherwise, they're asking, is it finished yet?
อ๋อ yes อ๋อเขาบอกนี่เป็นเทคนิคนะคะ ฟังเทคนิคไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยบางทีลูกเอาลูกเข้ามานั่งใช่ไหมลูกเขาก็จะอึดอัดใช่ไหมเขาก็กลัวเบื่อแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเขาบอกให้บอกลูกชวนลูกบอกว่าเดี๋ยวมาฟังเพลงด้วยกันนะลูกนะคะสามเพลง แล้วเขาก็จะได้แบบพอฟังไปเพลงนี้จบเพลงนี้จบเพลงนี้จบ แต่เขาบอกให้เปิดเบาๆนะอยู่ข้างนอก พอเสร็จแล้วก็พอได้ปุ๊บก็อ่ะเขาก็สามารถที่ออกไปด้วยกันได้
พี่นีอัน นี้สำหรับเป็น
And you can use the,
อะไรอะพี่
sorry.
This
สำหรับ
is for asthma or any
สำหรับ
Oh, no, well, I was just going, you can use the eucalyptus for sinusitis, sinus, and
อืม
ไซนัสให้ใช้ยูคาลิ
yeah.
ไซนัสอืม
ปตัส ค่ะ
And also lemon, but you don't have lemon here, that's not lemon.
Yeah เขาก็บอกว่ามะนาว
The yellow,
Yellow, yellow.
yeah, the yellow lemon.
yellow แต่คำว่าเลมอนของ เขา
No, no, I'll show you what to do.
เขาบอกว่ามะนาวของเขาคือไอ้มะนาวเหลืองมะนาวฝรั่งลูกใหญ่ๆไอ้นี่เขาไม่เรียกเลมอนเขาบอกของเขามันไม่เรียกเลมอน
And if you've got chamomile, dried chamomile flowers, that's also good for head colds.
Can we have a tea? Like tea Like chamomile tea, can we use that?
Yes, but the flowers are the best. And it's hard to get even in New Zealand's hard.
We have ดอย คำมีแล้วดอยคำมีนะคะก็เขาบอกอีกอันนึงที่จะใช้ได้เมื่อกี้ที่บอกค่ะยูคาลิปตัสก็ใช้สำหรับว่าไอ้ที่เป็นไซนัสใช่ไหมคะแต่ว่าไอ้ตัวคาโมไมล์ดอกคาโมไมล์แห้งด้วยนะคะไม่ใช่ชานะ
ไซนัส
ตอนนี้ขายที่ดอยตุงอ่ะที่เนี่ย Golden Face ถุงละ60 บาทนะคะเราสามารถเอามาใส่ในดอกอันนี้ได้เอาดอกไม้มาลอย แล้วก็ใส่น้ำได้ก็จะช่วยถึงเรื่องการที่เนี่ยค่ะ This is
So get rid of that plenty.
Simon, chamomile is for or for what?
Oh, lots of uses, but in inhalations for cold.
โอเคก็เกี่ยวกับเรื่องหวัดทั้งหลายแหละเนี่ยคาโมไมล์ช่วยเลยที่เกี่ยวกับเรื่องการหายใจนะคะระบบหายใจทั้งหมดเนี่ยค่ะใช้คาโมไมล์
Yeah. Yeah. For compress, we can do the same compress, but on the front of the tummy
อืม อืม
for hyperactivity.
อืมสำหรับเด็ก hyperactivity ก็ใช้ดอกคาโมไมล์ทำแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าทำที่ท้องข้างหน้า ไม่ใช่ข้างหลัง
Constipation,
ท้องผูก
children that are complaining of tummy pain all the time, usually, yeah.
ถ้าเขาบ่นตลอดว่าเขาปวดท้องเจ็บท้องอะไรตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ให้เอาไอ้คาโมไมล์เนี่ยค่ะ
Crampy tummies.
ไอ้ค่ะทำเหมือนกันค่ะค่ะ ก็คือแบบว่าอันที่เป็นแบบว่าเหมือนกับเขาเป็นเขาถ้าเขาจะเรียกจริงๆในเชิงแม่เหมือนกับเป็นตะคริวค่ะท้องมันแข็งปวดตลอดถ้าเด็กเขาบ่นขนาดเนี้ยต้อง
So we'll do an onion compress.